ก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคน วันนี้เนี่ยเราก็กลับมาอยู่กันใน map Grand Piece Online กันอีกแล้วนะครับ
Okay.
ทุกคนจำได้หรือเปล่าครับว่า เมื่อนานมาแล้วเนี่ย ผมเคยทำคลิปพาโซโล่บอสทุกตัวในเกมนะครับ เมื่อ 7 เดือนที่แล้ว
Bruh.
วันนี้เนี่ยผมก็เลยจะมาสอนตีบอสในทะเล 2 นะครับ ซึ่งก็จะมีบอสปูกับคอกโคไดมันมีอยู่แค่ 2 ตัวตอนนี้ เดี๋ยวถ้าเกิดมันอัปเดตมาเพิ่มเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาสอนตีเพิ่มให้อีกนะครับ แต่วันนี้เนี่ยผมไม่ได้จะมาโซโล่ เพราะว่าถ้าเกิดเรามาโซโล่เนี่ย มันก็จะเป็นการเหมือนฝืนตัวเองเกินไปนะครับไอ้บอสทะเล 2 เนี่ย แล้วถามว่ามันโซโล่ได้ไหม มันก็โซโล่ได้นะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ย มีผลปีศาจดีๆ ที่มันไม่ใช่ผลโกมุเหมือนผมตอนนี้เนี่ย ท่านผู้ชมก็จะสามารถโซโล่บอสพวกนี้ได้นะครับ อย่างเช่นผลแสงหรือว่าผลแมกมาอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่ใช่ไอ้ผลพวกนั้นเนี่ย การโซโล่ไอ้บอส2ตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องที่น่ารำคาญขึ้นมาทันทีเลย เอาจริงๆผลอะไรมันก็โซโล่ได้ แต่มันจะใช้เวลาแค่ไหนก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็เลยจะมาสอนวิธีการตีบอสคอกโคไดโดยที่ไม่ต้องใช้ผลปีศาจนะครับ ถามว่าต้องทำยังไงใช่ไหมครับ ที่ผมจะมาแนะนำในคลิปนี้เนี่ยก็คือท่านผู้ชมเนี่ยต้องมากับเพื่อนอย่างน้อย1คน แล้วเพื่อนท่านผู้ชมเนี่ยต้องใช้ฮาคิได้นะครับ ท่านผู้ชมก็ต้องใช้ได้เหมือนกัน
Oke.
เพราะว่าวิธีที่ผมจะมาสอนในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นการใช้ combat จะเป็นการต่อยหรือว่าการใช้ดาบก็ได้นะครับ ผมแนะนำว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากฟาร์มบอสจริงๆแล้วไม่มีผลปีศาจดีๆเนี่ย ให้ลง stat ที่ไม่ melee ก็ stat damage ของอาวุธที่ตัวเองใช้ครับ อย่างที่เห็นตอนนี้เนี่ยผมลง Sword Mastery ไป500นะครับ แต่ผมก็ไม่ได้ลงมาเพื่อตีบอสโดยเฉพาะหรอกนะ ผมไม่ได้ใช้ผลปีศาจเยอะขนาดนั้นนะครับ ส่วนมากเนี่ยผมใช้ดาบผมก็เลยอัพดาบ ก็บอสตัวแรกเนี่ยผมจะมาเริ่มที่บอสคอกโคไดก่อนนะครับ ซึ่งไม่น่าใช้เวลานานหรอก อันดับแรกเนี่ยเดี๋ยวผมจะไป summon มันก่อน ถ้าถามว่าทำไมภาพมันไม่โหลดเนี่ย ไม่ต้องแปลกใจนะ ผมเปิดกราฟิก1ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ lag ทุกคนก็คงจะรู้วิธีการ summon คอกโคไดอยู่แล้วนะเว้ยวิธีการ summon เนี่ยก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยเดินเข้ามาในนี้นะครับ แล้วก็เอา artifact ที่หาเจอทั้งหมด 3 อันเนี่ยออกมา อันแรกจะเป็นแก้ว ถือแก้วแล้วก็เอาให้ตรงนี้ นี่แค่นี้ก็คอกโคไดเกิดแล้ว ฟาโลอัสซันนะครับ อัสซัน มั้งผมก็ไม่แน่ใจว่ามันอ่านว่าอะไรนะนามสกุลในฟาโลเนี่ย วิธีที่ผมจะมาสอนเนี่ยจะเป็นการตีคอคอไดแบบรวดเร็ว แต่ว่าต้องใช้คนอย่างน้อยเนี่ย2คนนะครับ แต่ถึงผมจะบอกว่ารวดเร็วเนี่ยมันก็ใช้เวลาหน่อยนะเพราะว่า คอคอไดแม่งเลือดเยอะมาก สิ่งที่ผมจะมาทำให้ดูในคลิปนี้เนี่ยก็คือผลัดกันตีนะครับกับเพื่อน โดยการใช้อาวุธเนี่ยแหละ เพราะว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมใช้ผลปีศาจเนี่ย มันจะช้านะครับ ถ้าเกิดถามว่าทำไมมันทำคนเดียวไม่ได้เนี่ย ก็ดูสิ่งที่มันทำกับผมเมื่อกี้นะครับ ถ้าเกิดทำคนเดียวเนี่ยท่านผู้ชมจะโดนมันใช้ skill guard break อะท่านผู้ชมก็จะตายนะครับ ผมแนะนำว่าอย่าตีแบบนี้นะครับ ให้ตีมันไปตรงกำแพงดีกว่า ก็ตอนนี้เพื่อนผมก็ฮาคิหมดแล้วนะครับ สิ่งที่ต้องทำตอนฮาคิหมดเนี่ยก็คือปีนขึ้นมาบนนี้ นี่ก็เป็นวิธีการตีคอคอไดคร่าวๆนะครับท่านผู้ชมก็สามารถไปตีจนกว่ามันจะตายเลยก็ได้ อย่างที่เห็นถ้าเกิดทำแบบที่ผมทำเนี่ย มันจะไม่มีโอกาสได้ตีกลับมาเลย ห้ามใช้ skill นะครับ ตีธรรมดาคุ้มสุด ตีธรรมดาเนี่ยแรงกว่าใช้ skill แถมไม่เสี่ยงกับบอสใช้ skill สวนกลับมาด้วยนะครับ ก็วิธีการตีปูยักษ์เนี่ยก็ให้เพื่อนท่านผู้ชมเนี่ยไปยืนอยู่ข้างบนแบบนั้นสักคนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเข้าใจไหมเวลาที่บอสเนี่ยมันเล็งใครสักคนอยู่เนี่ย มันจะไปบล็อกไอ้ skill ของไอ้คนข้างบนนะครับถ้าเกิดไอ้คนข้างบนเนี่ยมันกดใช้ skill เนี่ยไอ้บอสปูมันจะกดบล็อกรอเลยบล็อกค้างเอาไว้อะ สิ่งที่ผมกำลังจะสื่อก็คือ เราเนี่ยจะผลัดกันตีกับเพื่อนนะครับ สมมติเพื่อนเราพ่น skill ลงมาแล้วเนี่ย เราก็รออยู่ข้างล่างอะแล้วก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมรออยู่ข้างล่างเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงว่ามันจะมาลุมตีเรานะครับเพราะว่า ไอ้บอสปูเนี่ยมันจะไปเล็งเพื่อนที่อยู่ข้างบนเนี่ยที่ตีมันไปตอนแรกอะครับ เราจะไม่โดน damage นะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะล่อบอสปูออกมาให้เพื่อนผมเนี่ยตีมัน ตอนนี้มันก็น่าจะไม่ตามผมแล้วมั้ง เห็นไหมครับ ตอนนี้เนี่ยมันไปตามเพื่อนผมหมดแล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องทำเนี่ย ท่านผู้ชมควรใช้ skill ที่มันโดนหมู่ครับ ใช้เข้าไปแล้วก็ ประมาณนี้นะครับ ให้โดนทั้งหัวหน้าทั้งลูกน้องอ่ะพอใช้เสร็จแล้วเนี่ยให้เราวิ่งออกมาเลยนะครับ ไม่งั้นเนี่ยไอ้ลูกน้องแล้วก็หัวหน้ามันเนี่ยจะวิ่งตามเรา
Okay.
แล้วก็ให้เพื่อนเนี่ยยิงลงมาอีก ให้มันเนี่ยตามเพื่อนอีกรอบนึงนะครับ แล้วก็ ทำแบบนี้วนลูปเลย รอมันเสร็จลูกน้องก่อนก็ได้ เดี๋ยวผมไปฆ่าลูกน้องมันก่อนดีกว่า อย่างที่เห็นนะครับ ตอนนี้เนี่ย boss ปูมันเล็งเพื่อนผมอยู่ แล้วพอมันเสร็จลูกน้องมาใหม่เนี่ย มันก็จะไปตามเพื่อนนะครับนะ จังหวะนี้แหละเราก็เข้าไปหมัดปืนกล ประมาณนี้ วิธีการตี boss ปูเนี่ยต้องมี2คนนะครับตีคนเดียวเนี่ย ถ้าเกิดจะตีคนเดียวก็ต้องมายืนอยู่ข้างบนนะครับน่ะเห็นไหมแค่นี้นะวิธีการตี boss ปู วิธีนี้เนี่ยถึงมันจะไม่เร็วเท่าไหร่เนี่ยแต่ว่า มันก็การันตีว่าเราเนี่ยสามารถตี boss ปูได้นะครับหรือว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะทำไม่เหมือนกับผมก็ได้ถ้าเกิดท่านผู้ชมมีผลโลเกียทั้ง2คนเนี่ย ก็ไปยืนอยู่ข้างบนทั้ง2คนเลยก็ได้นะครับก็นี่ก็อาจจะไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดนะแต่ว่า ก็อาจจะเป็นหนทางที่บางคนเนี่ยฟาร์มกันไม่กี่คนเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับฆ่าลูกน้องมันเสร็จแล้วก็ตีหัวหน้ามันต่อก็ได้แบบนี้ แล้วก็บล็อกนะครับ สมมุติถ้าเกิดลูกน้องมันตายหมดแล้วเนี่ยท่านผู้ชมก็ ใช้ skill นะครับให้มันเนี่ยหันมาเล็งเราเราจะได้ตีธรรมดาใส่มันได้เนี่ยแบบนี้เวลาเราตีธรรมดาเนี่ยให้เรากดบล็อก ทุกครั้งที่ combo เสร็จนะครับ3 4 5แล้วก็บล็อก แบบนี้ ถ้าเกิดมันไม่มีลูกน้องในบอสตัวนี้มันจะตีง่ายมากเลยนะครับ เห็นไหม มันเสร็จลูกน้องแล้ว เนี่ยพอมันเสร็จลูกน้องมันก็จะน่ารำคาญแค่ตอนนี้แหละ ตอนนี้มันก็น่าจะไปตามเพื่อนแล้วนะครับเนี่ยเห็นปะ ก็นั่นก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้นะเป็นไงกันบ้างใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กันเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบลงเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่วันหลังสวัสดีครับ